Can I just say something crazy?
See the light as it shines on the sea, it's blinding. Good good ไม่ต้องซ้อมก็ร้องได้ครูเบสจัดให้ค่ะลูก And at last I see the light when you wish upon a star. Love is an open door. With you, with you, with you, with you.
พลังมากพลัง
เหนื่อยไหม
อันนี้สวยงาม
Mr.
They never had a friend like me.
Like me.
เลยว่า อุ้ย
อุ้ยไม่รู้คิวเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Welcome back to channel ของพิมวานะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับนักร้องตะลุยเพลงฮิตดิสนีย์นะคะ EP 3 นั่นเองนะ เย้
เย่ใครที่ยังไม่ได้ดู
ได้
EP 1 EP 2 กลับไปดูก่อนนะ EP 3 ของเราเนี่ย จัดเต็มแน่นอน ยังมีเพลงอีกหลายเพลงใช่ไหมคะคุณพิมวา
ถูกต้องค่ะ ใช่จริงๆ แล้วตอน EP แรก EP 2 เนี่ยมันก็มีเพลงฮิตมากมายนะแบบ
ถูกต้อง
เช่น
Reflection อะไรใช่ไหมมูหลานใช
ของมูหลานของ Sleeping Beauty
่ แต่ว่านะคะมันก็จะมีคน request มาอีกเยอะมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้มาคนไม่ได้มาคนเดียวแล้วไม่ได้มากันสองคนนะ
ถูกต้อง เราไม่ได้สองคน
แต่ว่าเรามีเพื่อนของเรานะคะ เดี๋ยวจะเสกมานะพร้อมยังหนึ่งสองสาม
ใครอะ เย
น้องสปอมนั่นเอ้
เย้
ง
สวัสดีค่ะสปอมนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นมาจากคลิป Challenge High Note ค่ะ
ใช่สปอมเป็นขวัญใจทุกคนนะคะ มี FC สปอมเต็มไปหมดเลย เราก็ไม่ต้องทำอาชีพแล้วเนาะ ก็ให้สปอมมา ทำเนื่องจากว่า
No!
EP ที่แล้วๆนะคะ คือจริงๆเราก็ทำเพลง iconic ไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีคนขอมาเต็มไปหมดเลย
มันเยอะเหลือเกิน
มันเราไม่หมดสักทีเนาะ
ก็เลย เราก็เอามาอีกนะคะมีเพลงมากมายเลยนะ จากเรื่องที่แบบอาจจะเฮ้ยใหม่ๆนิดนึง แล้วก็มีอันที่แบบเป็น iconic iconic ด้วยนะคะมีอะไรบ้างเพื่อนๆ
ถูก อย่างเช่น Moana อย่างงี้ rapunzel แล้วก็อาจจะมีแบบเก็บตก
หนึ่ง
Frozen กับ aladdin
aladdin
แล้วเป็นเพลงที่แบบชาว
ด้วย
OG ดิสนีย์ต้องรู้จักครับ
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง
ก็วันนี้มาเอาใจชาวดิสนีย์แล้ว ก่อนเริ่มวิดีโอนะคะ ขอบอกก่อนว่าพิมวาเส้นเสียงบวม <laughs> อาจจะใช้เยอะไปหน่อย เดี๋ยวจะให้ซีนเพื่อนๆเยอะหน่อยนะวันนี้ เพราะว่าตัวเองเสียงแหบมากนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เพลงแรกกันเลย
เย้
เพลงแรกของเรานะคะ จากเรื่อง pinocchio นั่นเองนะ ซึ่งมันแบบมาจากปีแบบ 1940 นะ ทุกคนคือมัน
โอ้ my god
มันเก่า
81 ปีแล้วนะเว้ย
ยังไม่เกิดเลยจ้า
ใช่
ก็ด้วยความเก่าของมันดิสนีย์ก็เลยให้เป็นแบบเหมือนเพลง iconic ของดิสนีย์จริงๆอะเพราะว่าแบบถ้าทุกคนดูหนังดิสนีย์นะคะ ก่อนเริ่มอะจะมีรูปปราสาทสวยๆแล้วจะมีเพลงนี้คลออยู่ถูกไหมคะ
แล้วก็สำหรับในเพลงนี้เนื่องจากแบบว่าเพื่อนตัวน้อยของเรา
เป็นตัวน้อย
<laughs> มีอาการแบบว่าแบบว่าเส้นเสียงแบบว่าอักเสบบวมพิวาก็จะเป็น
ประสาทต่ำแทนนะคะวันนี้
ใช่เมโลดี้ก็จะเป็นเรากับเบสสลับกันร้องนะครับ
ใช่แล้
ใช่
ว
When you wish upon a star, no difference who you are, anything your heart
Star will come to you. If your heart is in your dream, no request is too extreme. When you wish upon a star, as dreamers do.
มา
รีวิว
ที่สบายครูสปอมครูพิมวาครูเบสค่ะ
คือเพลงนี้มันถือว่าเป็นเพลงแนวไหนอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
คลาสสิก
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 มันอยู่ช่วงคลาสสิกเลย
เพราะว่าช่วง range ที่มันสูงแบบ when you
ใช่
มันไม่สามารถเบลได้มันแบบ when you
มันจะค่อน
ตาย
จะโทนไป head ข้างบนเลยแบบว่า
อะไรอย่างนั้น
head ใส
ด้วยยุคด้วยที่มันออกมา มันเป็นช่วงที่แบบเขาเรียกอะไรสไตล์นั้นอะสไตล์แบบ
ๆเหมือนถ้าดูใน EP ก่อนๆก็จะเป็นเพลงแบบ Snow White Sleeping Beauty อะไรอย่างนั้น
ทำนองนั้นจะเป็นจัดอยู่ใน category ใกล้ๆกัน
ก็คือเสียงอีเบสเลย
แต่ว่าไปการร้องเพลงแนวนี้ทำให้เราไม่เจ็บเสียงแบบเขาเรียกว่าไม่เจ็บคอ
มัน healthy มากเลย
มันโล่งคอมากค่ะทุกคน
ถ้าใช้ถูกนะคะ ถ้าใช้ถูก
โอเคโอเค
ถ้าใช้ถูก ถ้าเกิดว่าใครขึ้นเสียง head อย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันแบบ when you โอ้อันเนี้ยคือแบบเหมือนอาจจะแบบว่าไม่ค่อย healthy เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อย่า
โอเค เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงชาติเด็กสมัยนี้ <laughs> เป็นแบบเพลงจากเรื่อง Moana นั่นเองนะคะ ซึ่งใครเคยดู Moana ก็น่าจะรู้จักเพลงนี้อยู่แล้ว How far I'll go นะคะ พอเมานิดนึงคือแบบตั้งแต่มันออกมากี่ปีแล้วนะ
นาน
นานมากแล้ว
หลายปี
แล้ว
หลายปี โอ้โห5 ปีแล้ว5 ปี
คือแล้วทุกวันนี้ยังมีแบบครูคะหนูอยากร้อง Moana มากเลย ไม่ใช่อะไรนะ คือเพลงมันเพราะเพลงมันดีเว้ยแต่คือสอนมา 5 ปีแล้วไง <laughs> เข้าใจไหมว่า
เรียกได้ว่าเราจำเนื้อเพลงเพลงนี้ได้ด้วยการสอนไม่ใช่การฟัง
ถูกต้อง <laughs> ไม่ต้องซ้อมก็ร้องได้
ฮิตระดับไหนแบบสู้ Frozen อะไรอย่างเงี้ยได้เลยปะ
โอ้ Frozen หนักกว่า ทุกวันนี้ก็ยังมีคนขอ Frozen อยู่นะคะ เลิกให้สอนได้แล้ว Let it go แสดงว่าเพลงมันดี
ดียังไงมา ลองเลย
ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. Ooh. I know everybody on this island has a role on this island, so maybe I can roll with mine.
I can lead with pride, I can make us strong. I'll be satisfied if I play along. But a voice inside sing a different song. What is wrong with me?
See the light as it shines on the sea, it's blinding, but no one knows how deep it goes.
It's a scene, it's just calling out to me, so come find me and let me know what's beyond that line, across that line.
See the line when the sky meets the sea, it calls me. And no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go.
งอ
เอ๊เหนื่อยไหม
พลังมากพลัง
บอกเลยว่า
จริงๆด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ได้ร้องเพลงนานมากๆเลยเว้ยช่วงแบบโควิดหรืออะไรเงี้ย
ถูกค่ะถูกค่ะไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ
มันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องในการร้องเพลงมานานแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดการที่แบบว่าถ้าเป็นครูเราเรียกอะครูจะบอกว่าเส้นเสียงมึงขึ้นสนิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันยัง ถูกค่ะ
มันไม่ยืดหยุ่น
feel ประมาณว่าแบบเราไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณแบบ 5 เดือนอะไรเงี้ยแล้วแบบเรามาออกอีกทีนึงก็คือแบบ
ใช่ใช่ yes ตุเย่
เฮ้ยแต่ก็ยัง
มันปวด
ตุเย
เพราะก็ถือ่ว่าเราก็ชอบอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่เพราะฉะนั้นอะพอมันไปคลิกโดนตรงนั้นอะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันแบบมันคันอะมันคันคอ
เออใช่ใช่
มันจะกระจี้
กูไม่ได้เป็นโควิดแต่
ใช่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 
มันจะกระจี้หน่อย
มันคันก็เลยเกิดการไอ
ไหนมาพูดถึงเพลงหน่อยเป็นไงความยากอะไรยังไง
เหนื่อย
จริงๆแล้วอาจจะต้องฝึก support เยอะๆกับเพลงแบบนี้ไม่งั้นก็จะเป็นกลายเป็นคอไปเลย How far I go อย่างเงี้ยคือคอ
ไม่ต้องพูดไม่
ไม่
หรือแบบ
ต้องสิ
ต้องใช้ค่ะเพื่อน
โอเค
เออ
ก่อน
ถ้าเกิดว่า healthy ใช้ support ว่า How far I'll go มันก็จะแบบมีแรงขึ้นอะไรอย่างงี้
อะไรทำนองนั้น
อืม
ใครอยากลองให้มี power ก็ฝึก support นะคะ โอเคเพลงต่อไปนะคะเพลงโปรดของพวกเราทุกคนก็คือ I See the Light นั่นเองนะ จริงๆแล้วอ่ะนึกว่าแบบเอ้ยออกไม่นานหรอกมึงแบบเพิ่งออก11
เออจริง
ปีแล้วแม่รู้สึกแก่มากเมื่อกี้ <laughs> จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลง duet เนาะเพลงคู่แต่ด้วยความที่พิมวานะคะเป็น
ดูเอ็ด
alto ที่เสียงต่ำโคตรๆเป็น alto 2นะคะก็เลยสามารถร้องแทนผู้ชายได้นะคะปกติ
ก็ไม่ค่อยเซียนมากก็เลยจะแบบว่าขอร้องแซมแซมนะคะให้คุณเบย์เขาอยากร้องมานาน
เออ
นักเรียนคือขอมาแล้วโอเคครูเบสจัดให้ค่ะลูก
เออ
All those days watching from the window, all those years outside looking in, all that time never really knowing just how blind I've been.
Now I'm here, blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see, standing here, it's all so clear, I'm where I'm meant to be.
And at last I see the light, and it's like the fog has lifted.
And at last I see the light, and it's like the sky is new, and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you.
สวยงาม อันนี้สวยงามหวานมาก
คือเพิ่งซ้อมเมื่อกี้นะคะ แล้วคือก็นัดไลน์ประสานกันเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยแบบว่า
แต่ละเพลงก็คือเพิ่งนัดวันนี้อย่าไปซีเรียสมาก
ในความที่ไม่ซีเรียสเราก็ซีเรียสในประมาณนึง
เหมือน makeup no makeup นิดนึง
อ่ะเพลงนี้มีความ add ลายประสานเข้าไปด้วยเนาะ
อ้าวใช่ มันก็แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่มีเขาเป็น duet กัน
ใช่เขาเป็น duet
แต่ถามว่าที่มันเด่นเด่นจริง ๆ คิดว่าน่าจะเป็นโทนเสียงเว้ย
คิดว่าเป็นโคม
โทนแต่ใดๆคือไอ้เจ้าเพลงเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างจากสองเพลงแรก เพลงแรกก็คือแบบเก่าแบบเก่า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 อีเพลงแบบ Moana ก็คือแบบมันก็ใช้ความเบลเบลเบลอันเนี้ยเราคิดว่ามันอยู่ตรงกลางเลย
ใช่
ประมาณนั้น
แล้วก็เนื่องจากที่มันเป็น duet อะนะ เวลาเราร้อง duet อะมันจะแบบโอ้โหต่างคนต่างโซโล่ไม่ได้อะคือมันจะต้องแบบแอบฟังกันนิดนึงเออให้มันเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน
ถูกต้อง
มันร้องเพลงกับผู้ชายก็คือจะต้องแบบ
แต่ไม่มี
ใส่จริตนิดนึง
แต่ ไม่มีผู้ชายมีแต่เพื่อนสองคน
เพลงที่สี่แล้ว
ก็คือเพลง
Love is an Open Door จาก Frozen ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่แบบว่าเป็น duet แต่ว่าทีเนี้ยมันจะไม่ใช่ duet แบบหวานซึ้งหวานจ๋อยนี่เป็น duet ที่สนุกสนานแล้วเป็นเพลง upbeat เพลง upbeat คือเพลง
เร็ว
มีจังหวะ
เออมีจังหวะหน่อย
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในเพลงเพลงนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเราก็จะมาเฉลยตอนที่เราร้องเพลงเสร็จ
จบเพลงนะคะ
Okay, can I just say something crazy?
I love crazy.
All my life has been a series of doors in my face, and then suddenly I bumped into you.
Well, I was thinking the same thing. Like, I've been searching my whole life to find my own place. Or maybe it's the party talking or the chocolate fondue.
But with you, I found my
I see your face,
and it's nothing like I've ever known before. Love is an open door. Love is an open door. Love is an open door. With you, with you,
With you, with you. Love is an open
door.
ตอนจบมีความงงนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่างมันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นวะตะกี้
<laughs> ไม่อ่านมาคือลายประสานมันแบบว่านัดกันไว้3ลาย แต่ว่าเนื่องจากว่าซ้อมไป1รอบทวนก็เลย <laughs> ช่างมันเถอะ
แต่ว่าเพลงนี้มันก็จะแบบค่อนข้างมีความแบบ comic อะ comic อะสูงเหมือนแบบ
ใช่
Can I just say something crazy เหมือนคิดว่าคนปกติเขาจะพูดกันแบบนี้เหรอวะ
I love crazy
มันต้องแบบ in character มันไม่ใช่แบบ
อาจจะดู over acting นิดนึง
แต่ acting อะมันช่วยเรื่องเสียงจริงนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบอะไรวะเล่นอะไรวะอะไรเงี้ย แต่พอเราอยู่ใน character อย่างเงี้ย มันทำให้เหมือนแบบเสียงเรามันดูแบบมีชีวิตชีวามีแบบ
มากขึ้น
ถูก
character มีลูกเล่น
คือ
คนไม่รู้เวลาเบื้องหลังพวกแบบ voice actor เขาพากย์ตัวละครห่น้าเขาไปอะไรเงี้ย
ใช
มันเหนื่อยนะเว้ย
หน้าเขาไปมาก
โอเค ก็เพลงสุดท้ายนะคะของวันนี้ Friend Like Me นะคะ จาก aladdin นั่นเอง เดี๋ยวเราจะร้องจากเวอร์ชันหนังในปี 1992 นะคะเมื่อวันนี้พิมวาไม่ค่อยได้ร้องเพราะว่า <laughs> เสียงแหกนะคะทุกคนเพลงนี้ไม่สูงมากก็เลยเหมือนแบบแรปโยโย่หน่อย แล้วก็จะมีทีมนะคะทีม
นางบำเรอ
นางบำเรอ
จีนี่ใช่ไหมต้องเป็นจีนี่คนเดียว
ถูกต้อง อย่า
รับตะเกียงไป
เดินดีเดินดี
Alibaba had them 40 thieves, Scheherazade had 1,000 tales. But master, you're in luck, 'cause up your sleeve you got a brand of magic never fail. You got some power in your corner now, 'cause every ammunition in your camp.
In your
You got some punch, pizzazz, yeah, who and how.
pizzazz, who and how
See, you ought to got down that lamp and I say, Mr.
got that lamp
Aladdin, sir, where will your pleasure be? Let me take your art and jot it down. You ain't never had a friend like me.
Friend like me
Hey, life is a restaurant and I know recipe. Come on, whisper what it is you want. You ain't never had a friend like me.
Friend like me
คือเพลงเนี้ยมันคำ เหนื่อยไหมเพื่อนๆ
เหนื่อยเหนื่อยแปลกมากเลยไม่ได้ร้องเพลงแต่ทำไมเหนื่อยวะ
ร้องมา4เพลงไม่เหนื่อยเท่าเต้นเมื่อกี้หนึ่งเพลง
จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงที่คำค่อนข้างเยอะมันจะ <laughs> เมื่อกี้ก็มีแบบหลุดๆบ้างแต่ว่ามันจะต้องงับคำค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเทคนิคเราเหรอมันก็อ่านให้ชัดก่อน
น่าจะ
คำให้เคลียร์
ใช่คือถ้าเราอ่านไม่ชัดตั้งแต่แรกอะมันก็จะร้องไม่ชัดเว้ยถ้าเกิดว่าซ้อมเร็วๆไม่ได้คือเธอต้องซ้อมช้าๆก่อนเว้ย
อย่าบังคับตัวเองว่าแบบไอ้เหี้ยกูต้องร้องจังหวะ
ขึ้น
ต้องได้ต้องได้
นี้จังหวะนี้
เออ
แต่สุดท้ายแล้วมันผิดเดิมๆผิดเดิมๆคือซ้อมช้าๆก่อน slow สักแบบ 0.5 ได้แล้วก็ค่อย up ขึ้น มา
ค่อย
You got a friend like me
like me โอเคก็จบไปแล้วกับ EP นี้นะคะของการทำดิสนีย์ตะลุยเพลงดิสนีย์นะหวังว่าจะชอบกันนะคะอันนี้เป็น
เย้
EP 3 แล้วเนาะที่เราทำก็ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่พิมวาคะพี่เบสค่ะพี่สปอมคะแต่พี่ยังไม่ได้ร้องเพลงนั้นเลยอะค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ก็ต้องรอ EP ต่อไป ตาม
สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างไม่รู้คิวเลย
ขอร้องขอโทษ
สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ
อัดไว้แล้ว20ตอน
ใครแบบสนใจเพลงไหนก็สามารถพิมพ์ได้หรือว่า
เมนมาได้เลย
ใช่ใครอยากให้ทำ challenge อื่นๆพี่สปอมพร้อมขึ้นเสียงสูงมากนะคะตอนนี้
บอกได้
คลิปร้องเพลงนะคะทุกคนพิมวาและเพื่อนๆไม่ได้ตังค์เลยค่ะ เพราะว่ามันติดค่าลิขสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยเผื่อจะมีสปอนเซอร์ในอนาคตมา
แค่
สนับสนุน
ยอดวิวเยอะๆ ก็ดีใจแล้ว
แต่ว่าจะดีใจกว่าถ้ามีกำลังทรัพย์ในการ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เป็นไงฮะเข้าเนื้อทุกคลิป
ถูกต้องจ่ายค่า editor แบบปูจุกๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆฝากช่องทางนิดนึงละกัน
BSTRITZ นะคะ Bed Rates นะคะ
ก็ DM มาสอบถามได้ค่ะ SSPOMY นะคะ IG เหมือนกันครับสวัสดีครับ
ใช่ก็เพื่อนพิมวาสอนทั้งคู่เลยนะคะ ใครสนใจคนไหนก็สามารถไปเรียนได้เก่งหมดเลยใช่ดิฉันก็สอนเหมือนกันนะคะ
จิ้มเอา
สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียพืชขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆคะที่มาออกคลิปในวันนี้กันสนุกสนานมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย